แล้วก็ส่ง อ่ะ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนตรงนี้ละ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเซตบอท mimu นะครับ เป็นบอท Welcome นะทุกคน เป็นบอทยินดีต้อนรับนะ ก็ผมจะไม่ลงลึกเรื่องการสร้างบทบาทหรอกนะครับ เพราะว่าบทบาทของเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับคนทำเซิร์ฟเวอร์นะ บทบาทที่ชื่อว่าบอทของเรานั้น การตั้งยศบอทของเรานะคนขออยู่สูงเกือบสุดนะ สูงเกือบสุดแล้วอนุญาตทั้งหมดเลย แค่นั้นเอง อนุญาตทั้งหมดเลยบอทของเรา แค่นั้นไม่มีอะไรเลย สร้างบอทของเรานะ เราก็จะ add ยศบอทให้ตรงนี้เลย ง่ายๆ และมาขั้นตอนเซตบอทนะทุกคน เราก็จะเข้ามาตรงห้องที่ไม่มีใครเห็น หรือว่ากดปิดอันนี้ไว้ ปิด everyone ไว้ ทุกคนดูช่องนะกดปิดไว้เลย แค่อันเดียวพอนะ กดปิดเลยนะ แค่นี้ก็ตอนเราเซตบอทตอนเราทำบอทจะไม่มีใครเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ เราพิมพ์ข้อความอะไรในห้องนี้นะทุกคน มาผมจะเริ่มที่คำสั่งแรกนะ คืออันนี้ เมื่อเราใส่ชื่อนี้แล้วเข้าไป ให้เราลบอันนี้ออกนะ ชื่อที่ต้องการเนี่ยเราลบออกเลยปุ๊บ และเราใส่ชื่อที่เราจำได้ อย่างเช่น WOW WOW ทุกคน หรือจะเอาตามผมเลยก็ได้นะ ชื่อนี้ ผมกดส่ง อ่ะ รอแป๊บนึงนะ อ่ะ เมื่อเด้งมาหน้านี้แล้วใช่ไหม ให้เราเข้าไปที่หัวข้อแรกเลย อันนี้ หัวข้อแรกเลย หัวข้อแรกเลยนะ ปุ๊บเข้ามา บนสุดจะเป็นชื่อของเซิร์ฟเวอร์ของเรา อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ของผมเขียนว่าห้ามลบเนี่ย อ่ะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ย มันเขียนว่าห้ามลบใช่ไหม เซิร์ฟเวอร์ผมตรงเนี้ย ชื่อผมคือห้ามลบเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมจะเขียนคำว่า ห้ามลบ ลบ อ่ะ ห้ามลบ และต่อไปให้ผมส่งก่อน มันก็จะเด้งมาทุกคน เห็นไหม ห้ามลบ ขึ้นมาแล้วนะ และหัวข้อที่2 อันนี้เป็นการตกแต่งของเราขึ้นอยู่กับความสวยความเฟี้ยวของเราแล้วนี่ นี่ที่ผมทำไปแล้วทุกคน นี่ผมทำไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย เห็นไหม แล้วก็แท็กห้อง แท็กชื่อ แท็กยศ แท็กอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคน ผมก็จะเอามาใส่ในนี้เลยนะ เพราะพวกนี้มันต้องแล้วแต่ skill play เลย พวกนี้แล้วแต่ skill play เลยนะ พอเอามาใส่ปุ๊บ ตรงนี้สำคัญ ต้อง ตรงนี้สำคัญนะ ต้องมีนะทุกคนอันนี้ ตรงนี้ต้องมี เอาไว้ที่ตอนรับแล้วต้องมีภาษาอังกฤษคำนี้อยู่ มันคืออะไรใช่ไหม มันคือการแท็กชื่อของผู้ใช้ที่เข้ามา มันจะแท็กชื่อผู้ใช้คนนั้นที่เข้ามาเห็นไหมครับ นี่คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ อันนี้คือยินดีต้อนรับ แล้วก็แท็กชื่อผู้ใช้ เห็นไหม มาเสร็จแล้วหัวข้อนี้ทุกคน เราก็จะไปหัวข้อที่ เราจะไม่เอาหัวข้อที่2นะ เพราะหัวข้อที่2นั้น ทำได้แต่ไม่ดี ไม่จำเป็นง่ายๆเลย ผมขออนุญาตเขียนหน่อยละกันนะมันไหนก็ไหนละ ผมจะเอาเป็น โปรไฟล์แล้วกัน ได้ไหมเนาะลองดู ไม่ได้ ก็ถือว่า มันยากเกินไป หัวข้อที่2ไม่ได้ใช่ไหมคนมาหัวข้อที่3ไปนะ เราจะข้ามหัวข้อที่2ไปนะเราจะมาหัวข้อที่3เลย หัวข้อที่3ของเรา ก็คือ text อันนี้จะเป็น บอกวันที่และเวลา ที่คนนั้นได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ของเรา เราจะเขียนว่าวันที่ ไม่เอาเราเขียนว่ามาตอน มาตอนเนี้ยเราก็เขียนตรงนี้ด้วย คำว่า y อันนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ y พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ es ส่วนตรงนี้ เป็นภาพ GIF นะเราจะไปเอา GIF จากตรงนี้ เราก็จะคลิกขวาตรงภาพเลยแล้วก็เขียนหันคำว่า คัดลอกที่อยู่รูปภาพนะทุกคนกดคัดลอกเลยปุ๊บ แล้วก็กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา แล้วก็เอาภาพนั้นมาใส่ แล้วกดส่ง เห็นไหมมันจะมีรูปภาพตัวไก่เล็กดิ้นๆอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีชื่อที่เราเขียนไปมาตอน แล้วอันนี้เป็นวันเวลาที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเรา เวลาตรงกับเวลาจริงนะครับตรงกันเป๊ะ หัวข้อที่3ของเราเสร็จแล้วต่อไปหัวข้อที่4กดเลย หัวข้อที่4นี้ไม่ยากนะครับเป็นภาพ GIF ทั้งคู่เลย อันบนสุดคือรูปภาพอันใหญ่สุดนะทุกคน อันบนสุดคือรูปภาพใหญ่ที่สุดผมคัดลอกอันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะ อันบนสุดคือภาพที่ใหญ่ที่สุดผมลองส่งดู ปึ๊บเห็นไหม อันบนสุดคือภาพที่ใหญ่ที่สุด แล้วส่วนรูปภาพของผู้ใช้นั้นผมจะให้ fix เลยนะ อันเนี้ยผมขอเอาเป็นคำว่า ผมจะเอาเป็นคำว่าโปรไฟล์พิมพ์คำนี้นะทุกคน พิมพ์คำนี้ด้วยนะ แล้วกดอันที่4แล้วก็ใส่อันที่2กด มันจะเป็นโปรไฟล์ของผู้ใช้คนนั้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ตรงกันเป๊ะเลย ประมาณนี้ เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็ เซตชื่อห้องเลย ก็คือคำสั่งนี้ เซตห้องก่อนปุ๊บ Enter หนึ่งทีแล้วก็ เลือกห้องที่เราจะให้บอทมันประกาศ อย่างเช่นผมจะให้มันประกาศห้องนี้ที่เขียนว่ายินดีต้อนรับ ผมก็เลือกห้องยินดีต้อนรับแล้วก็กดส่ง มันก็จะติ๊กถูกอย่างนี้แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม แล้วคำสั่งต่อไปก็คือ เลือกหัวข้อที่เราได้สร้างไว้ตั้งแต่แรกเริ่มเลย นั่นก็คือคำว่า WOW ที่เราได้สร้างไว้ก่อนจะแบบว่าตั้งแต่แรกเนี่ยแรกของคำสั่งอะเราจะเขียนอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ลบอันนี้ออก ลบอันนี้ออกปุ๊บ ประมาณนี้ทุกคนลบประมาณนี้แล้วก็เขียน WOW แล้วกดส่ง เมื่อกดส่งแล้วเราอยาก test ใช่ไหมทุกคนเราพิมพ์คำนี้เลยเนี่ยมันส่งมาให้เราแล้วเราพิมพ์คำนี้เข้าไป enter หนึ่งทีแล้วกดส่ง มันจะ test เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันจะเด้งมาแล้ว โปรไฟล์ของเรา ชื่อเซิร์ฟเวอร์ห้ามลบยินดีต้อนรับแล้วก็แท็กชื่อ ของคนที่เข้ามา แล้วก็แท็ก ไม่ใช่แท็กเอารูปโปรไฟล์ของเรามาใช้ตรงมุมขวา แล้วอันนี้ก็เป็นรูปของที่เราทำเอาไว้ แล้วก็เขียนคำอธิบายที่เราได้ส่งไปอันแรกของเรานะทุกคน อธิบายของเราก็อยู่ประมาณนี้ นี่ อันนี้ทุกคน อันนี้คำอธิบายของเรา อันนี้แล้วแต่ความ create ของแต่ละคนเลยนะ ลืมอันนี้ไปได้ไง ส่วนอันนี้จะเป็น เนี่ยทุกคนแท็บตรงนี้เห็นไหม สีเนี่ยแท็บตรงเนี้ย มันคือโค้ดสี ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์โค้ดสีนะทุกคน แล้วเราก็เลือกสีที่เราคิดว่าสวย แบบผมมานะผมก็จะเอาสีประมาณแบบแจ่มๆเลยประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันโค้ดสีของผม B5179E ผมวางกลับที่เซิร์ฟเวอร์ของผมแล้วก็วาง แล้วก็ส่ง เห็นไหมมันจะเปลี่ยนตรงนี้ละ อันนี้เปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่เปลี่ยนนะเพราะเพิ่งส่ง มันเปลี่ยนแล้วจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองทำ test อีกรอบนะ test แล้วก็ขึ้นไปดูว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่านี่ไงเปลี่ยนแล้ว จากสีนี้กลายเป็นสีนี้ โอเคทุกคน แล้วคลิปต่อไปคลิปหน้าผมจะมาสอนเซตบอท เช็คคำเชิญทุกคน ว่าใครเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเรา นี่อย่างเช่นนี้นะยินดีต้อนรับคนนี้เข้ามา แล้วก็ ถูกเชิญโดยคนนี้ แล้วก็ตอนนี้คุณคำเชิญทั้งหมด44คำเชิญ แล้วก็ชื่อเซิร์ฟเวอร์ คลิปต่อไปผมจะมาสอนทำอันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนทำ บอทเช็คคำเชิญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์ เจอกันใหม่ทุกคน